สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องผมเองอะวันนี้ผมจะมารีวิว Vanguard Overdress นะฮะ ด้วย deck ของStarter Deck 02 ก็คือdeck ของรันจินะฮะ deck สีม่วงของนี่ฮะ อยู่ไหนแล้วนะ นี่ ของ สีน้ำเงินเนาะภาคนี้จะเป็นสีน้ำเงินแต่ไม่มีสีม่วงละ โอเค เดี๋ยวไอเนี้ยผมแกะกล่องมาละแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันเลย ฟอยเขาจะให้ตัวนี้มานะครับ เป็นตัว Violet Brute นะเป็นตัว keyword เท่เท่มาก เป็นเหตุผลที่ใครหลายๆคนอยากได้สีนี้ แล้วก็ โอเคผมใส่ sleeve เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็จะมันก็คือ ตรงนี้จะสังเกตว่า deck กับ sleeve จะไม่เหมือนกัน เพราะมันเป็น ride deck ride deck คือสมมติว่านี่เป็นกองใช่ไหมอันนี้จะเป็นสิ่งที่อยู่นอกเกม จะเป็นสิ่งที่การันตี ride อย่าง 100%เลยฮะ ซึ่งจะมี 3 ใบ ซึ่งเราจะมาพูดถึง ride deck ก่อน โอเค ride deck ของเราจะมี 3 ใบก็คือ มี Violet Brute แล้วก็อีก 2 ตัวผมจำชื่อไม่ได้ แต่วันนี้ผมจะมาอธิบาย skill นะฮะ เพราะผมพอจำได้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ คอมเมนต์บอกได้นะฮะ อ่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อน Violet Brute มีความสามารถแรกนะครับ ก็โฟกัสFinal Rush Final Rush เป็น skill ที่เกิดเมื่อเริ่มต้น ride phase ฮะ แล้วก็ unit ที่ติดสถาน unit นี้ติดสถานะ Final Rush แล้วก็จะส่งผลให้เอฟเฟกของ unit อื่นเนี่ยที่มี เอฟเฟก Final Rush เนี่ยติดตามกันไป ซึ่ง skill ที่ 2 ของ Brute ก็คือ Soul Blast 5 เมื่อ unit โจมตี stand rear guard แถวหน้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็มี Persona Drive Persona Drive คือการที่ เรา ride ทับ การ์ดตัวเดิม เราจะทำให้แถวหน้าเนี่ยบวกหมื่น ต่อให้ไม่มี rear guard เนาะ ต่อให้แบบว่าง 2 ช่องเนี่ย แต่มันจะบวกหมื่นอยู่แล้ว อ่ะ แล้วเราจะได้จั่วหนึ่ง นะครับผม อันนี้คือตัว Violet Brute นะครับ ซึ่งจะ combo ต่อกับอีก 2 ตัวนี้ แล้วก็ตัวเริ่มของมันก็คือคนนี้ครับ ตัวเริ่มของภาค Overdress จะมีการเปลี่ยนแปลง skill นิดหน่อยก็คือ skill บอกว่าเมื่อเริ่มทีหลังจะได้จั่วหนึ่ง ต้องเป็นคนเริ่มทีหลังถึงจะได้จั่วนะครับ คนได้เริ่มคนแรกไม่ได้จั่ว อ่ะ ต่อไปตัวที่เกณฑ์หนึ่งครับ ของเพอร์ของ ride deck บอกว่าเมื่อลงช่อง van เนี่ย ดึงตัวนี้ออกมานะครับแล้วทำการ soul charge หนึ่ง skill ที่ 2 ถ้า vanguard คุณติดสถานะ Final Rush พลังโจมตีบวก 5,000 เป็นตลอดเวลานะครับผม อ่ะ ride deck เรา เดี๋ยวนะ มีอะไรเข้าไปใน sleeve โอเค ตัวเกรด2บอกว่าเมื่อเข้าสู่ vanguard เก็บ rear guard หนึ่งใบจั่วหนึ่งครับ แล้วก็ถ้า vanguard ติดสถานะ Final Rush บวก 5,000 นะเขาจะแล้วก็ตัวต่อไปครับ Brute นะฮะอธิบาย skill ไปแล้ว ซึ่งอันนี้คือ ride deck 3ใบ โอเค ส่วนขากล้องที่เห็นเป็น storage อย่างนี้เพราะว่าขากล้องระเบิดไปแล้วนะฮะมีซากให้ดูแล้ว ขากล้องหัก <laughs> โอเค Brute ผมจะใส่ 3 ใบ คือมันไม่มันจะรวม ride deck ก็จะเป็น 4 ใบพอดี ครับ อ่ะ ต่อไปเกรด3อีกตัวหนึ่งถือว่าเก่งมากผมคิดว่าเก่งมากเป็นเกียร์โคลอสซัสเนาะบอกว่าเมื่อลงมา soul charge 1ถ้า van ติดสถานะ Final Rush Counter Blast 1บวก15,000 15,000 แล้วถ้าบวกกับว่า Persona ได้มามันจะเป็น 38,000 เลยนะครับ ใส่4ใบเลยเพราะว่า Starter Deck เนาะ ผมยังไม่ได้ซื้อของเสริม ของเสริมก็ค่อนข้างแพง เกรด2ก็มีคนนี้เหมือนเดิมแล้วก็มี น่าจะมาจากเกียร์เหมือนกันก็คือ Counter Blast 1เมื่อเข้าช่องการ์ด ไม่ว่าจะ intercept หรือจะลงจากมือเนี่ย Counter Blast 1 shield บวก5,000นะครับ ใส่3ใบเพราะ Starter Deck ให้มา3ใบเดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมเกรด2ผมถึงน้อยนักน้อยหนา เพราะมันจะมีการ์ดใบหนึ่ง เป็นการ์ดที่ทำให้ Vanguard Overdress นั้นดูเป็น Buddyfight มากขึ้นฮะเกรด2อีกตัวเป็นวานิลานะครับไม่มี skill อะไรตีหมื่น defense 5,000นะครับ โอเคตัวต่อไปเกรด1คนนี้อธิบายไปแล้วแล้วก็คนนี้ครับ เมื่อโจมตีหรือ boost ถ้า van เราเป็น Violet Boost หรือเป็นตัว keyword deck ตัวนี้เนี่ย มันจะได้ soul charge 1แล้วก็ถ้าติด Final Rush จะได้ soul charge อีก1เอาไว้ทำ skill ของ boost เลยนะฮะก็คือ soul blast 5 stride ในการแถวหน้าทั้งหมดใส่4ใบเลยครับตัว boost มาตรฐาน PG ยังเหมือนเดิมครับไม่มีอะไร นะฮะ ก็ยังเป็น PG ที่มี skill เหมือนเดิม ต่อไปเป็น trigger นะครับ trigger จะเป็น critical 4ใบที่เขาให้มา ซึ่ง ที่เห็นยาวๆนี่คือเขาอธิบายว่า critical ทำอะไรได้เฉยๆ นะครับใส่ cri 4ประเด็นนี้เราจะเน้นไปอีก แล้วก็ Q4 ครับ Q เป็น art นี้ ผมซื้อ starter ได้กล่องเดียวเนาะเลย trigger มาตรฐานที่เขาให้ก็ draw 4นะฮะแล้วก็ front 3อยากงงใช่ไหมทำไม front 3เดี๋ยวจะรู้กันเลยครับ มาลุ้นกันว่าทำไม front ถึง3ใบ นี่เลยครับ Over Trigger Over Trigger บอกว่าเมื่อเช็คพวกมันเนี่ย เอามันออกจากเกมเลือก unit 1ใบบวกหมื่นบวก100 ล้านและถ้าทำการได้เช็คได้มันเนี่ย จะเลือกได้อีกตัวหนึ่งบวก100 ล้านแล้วเราจะได้จั่วหนึ่งก่อนนะครับซึ่ง ถ้ามันใส่ได้ใบเดียวน้อยกว่าฮิวด้วย เป็นการ์ดที่แบบว่าขอ PG เท่านั้นอะบวก100 ล้านอะโซอายังกลัว <laughs> ใส่ได้แค่ใบเดียวครับแล้วก็นี่ครับ การ์ดออเดอร์ การ์ดออเดอร์จะเป็นการ์ดคล้ายๆเวทมนต์แล้วก็ทำงานจะใช้ได้มาตามเกรดนี้ครับเกรด1สามารถใช้ใบนี้ได้ การ์ดใบนี้ของสีฟ้าบอกว่า soul charge 2นะครับซึ่งดูธรรมดามากแต่ถ้าเล่นกับ Brute ถือว่าโอเคเลย ใส่3ใบครับเพราะ starter deck มันให้มาและนี่คือเหตุผลที่เกรด2มันน้อยเหลือเกิน แต่ว่ามันเล่นกับเกรด3และ Brute นะ โอเค แล้วก็ สิ่งที่ชอบที่สุดใน Vanguard Overdress เนี่ย มันจะเป็นการที่เอาภาพพวกนี้มาต่อกันได้นะฮะ อ่ะ เห็นไหม ดูดีๆว่าภาพมันจะต่อกันนะฮะ แต่ว่ากล้องผมไม่พอเพราะผมจะ storage ไปขายกล้อง เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปดูรูปที่ผมทำไปแล้วนะฮะ ว่ามันสวยเลยทีเดียว นะครับก็จบการรีวิวของ Starter Deck ของดันจิไปแล้วนะครับ ผมถือว่าเป็นพระเอกเลย แล้วก็ รูทเนี่ยถือว่าออกแบบดีไซน์ได้เท่มากนะฮะ แล้วก็ ยังไงก็ติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ คลิปต่อไปผมว่าจะทำ Overdress อีกนิดนึงนะผมซื้อมา2 deck ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ด้วยครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วย แล้วก็ ช่วงนี้โควิดก็รักษาตัวเองด้วยครับ ขอบคุณครับ